สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง Auto Station นะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดโคกเช่นเคยตอนนี้เราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับเราอยู่ในบูธโตโยต้านะครับก็มีไฮไลท์มามากมายเลยนะครับแต่บริเวณข้างบูธเนี่ยนะครับมาแอบแอบตรงเนี้ยแต่คนมาชมมากมายเลยนะครับกับ All New Toyota Commuter นะครับก็เป็นรถแวน 17 ที่นั่งนะที่บอกเลยว่าสวยงาม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากรุ่นปัจจุบันนะฮะเรามาดูด้านหน้าก่อนเริ่มต้นเลยที่การดีไซน์ด้านหน้านะครับถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ยตัวถังจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทุกมิติเลยนะครับทั้งส่วนสูงนะครับส่วนความกว้างระยะฐานล้อในส่วนด้านหน้าเนี่ยดีไซน์จะยื่นออกมานะครับเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้านี้จะมีการวางเครื่องยนต์อยู่บริเวณใต้เบาะคนขับนะครับแต่ตอนนี้ย้ายมาด้านหน้าแล้วทำให้ในห้องโดยสารนะครับกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับการดีไซน์ต่างๆเนี่ยดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้นเลยนะครับเริ่มจากกระจังหน้าตรงนี้ชิ้นโครเมียมขนาดใหญ่นะฮะพร้อมช่องดักอากาศนะครับแล้วก็มีชุดโคมไฟนะครับที่ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเหมือนแบบตัวเริ่มต้นของเขานะครับในส่วนของลงมาก็มีไฟตัดหมอกแล้วดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับอลังการกว่าเดิมนะครับมาดูในส่วนล้อตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็มาพร้อมล้อกระทะมีฝาครอบมาให้เป็นล้อขนาด 16 นะครับถัดมาในส่วนของฝาครอบกระจกมองข้างตรงนี้ มันจะไปคล้ายๆพวกรถแบรนด์ยุโรปและพวกเปอร์โย นะครับก็ทำให้มันดู high มากยิ่งขึ้นถ้ามองโดยรวมเนี่ยตัวถังยาวขึ้นแล้วก็มีอะไรปรับเปลี่ยนมากมายเลยโดยเฉพาะแพลตฟอร์มใหม่ของเขา TNGA เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นชื่อของ Toyota นะครับมันทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำขึ้นนะครับแล้วก็การขับขี่เนี่ยดีขึ้นหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างระบบเบรกนะครับการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่หมดเลยลงไปถึงนี่ตรงนี้บริเวณชุดไฟนะครับด้านท้ายเนี่ยมีครีบมาแล้วนะครับตามสไตล์โตโยต้ายุคใหม่เขาบอกว่ามันสามารถรีดอากาศด้านข้างมาได้จริงเท็จอย่างไรก็ต้องไปลองขับกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยาริสตัว Corolla Altis นะครับหรือตัว Camry ก็มีมาให้นะครับมาดูด้านท้ายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับแต่เป็นการเปิดเหมือนเดิมนะไม่ใช่เปิดแบบตู้กับข้าวนะครับเปิดแบบยกขึ้นแล้วก็ภายในเนี่ยตอนนี้เขายังไม่โชว์แต่มีการปรับเปลี่ยนนะครับสามารถติดตั้งเบาะได้ถึง 17 ที่นั่งนะครับจากแต่ก่อนน้อยกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวถังมันใหญ่ขึ้นพร้อมกับเป็นแพลตฟอร์ม TNGA นะฮะมาดูด้านข้างตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เป็นส่วนของประตูเขาบอกว่าชิ้นกระจกนะครับตรงนี้ใหญ่ขึ้นทุกมิติเลยทำให้ทัศนวิสัยและก็ความโปร่งเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นประตูเลื่อนเหมือนเดิมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมตัวเลือกเดียวนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร สมรรถนะอาจจะปรับปรุงมาเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีสเปคที่แน่นอนนะครับต้องรอเปิดตัวในช่วงกลางปีอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของราคาเขาแง้มมาว่าราวๆ 1.35 ล้านบาทนะครับอาจจะบวกลบนิดนึงนะครับในการติดตั้งเบาะหรือเป็นตัวเลือกต่างๆนะครับโดยรวมจะประมาณนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนน่าจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นมาใช้ในส่วนของส่วนตัวนะครับหรือว่าจะเป็นมาทำเป็นวินรถตู้นะครับบ้านเราเห็นเยอะแน่นอนนะครับในส่วนของ All New Commuter ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรฝากติดตามด้วยวันนี้แอดโคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ